แฟนเรือ ที่ชมการแข่งขันในวันนี้ซะเหลือเกินครับพี่น้อง
ครับบอกแล้วว่า จะออกจะเสียวตอนออก คู่นี้น่าจะมีเสียวตอนกลางและเสียวตอนเข้า แม้จะออก
ออกมาแล้วจ้า ออกมาเลยครับพี่น้องชาวเบอร์ราศีอะไรครับคู่ยูโรอีกคู่หนึ่งแล้วรองชนะเลิศถ้วยกองมาดูที่ว่าจะเป็นยังไงในเมื่อล่องน้ำแดงล่องน้ำแดงมาดีซะเหลือเกินจะแม่ลำพูนเดเทสมานตะบนบัวหุงเจอกับหงฟ้ามหาราชไอ้หนุ่มไม่ธรรมดาจากบ้านดงไก่ตะบนด่านไอ้ล่องน้ำสีน้ำเงินนะครับคุณผู้ชมครับเรือล่องน้ำสีน้ำเงินไม่แนวนี่นามว่าหงฟ้ามหาราชเอาละเว้ยเที่ยวนี้ดูไม่ออกบอกไม่ได้ว่าไม่มีใครยอมใครมาดูกันดีๆเลยเนี่ยในเมื่อล่องน้ำแดงจะแม่ลำพูนบอกว่ามาดีมาดีเอาละครับเริ่มคู่ขี้สูสีเริ่มสูสีดูดีเริ่มตัดเริ่มบดขึ้นมาดูสักทีว่าหงฟ้ามหาราชจะหนีพ้นหรือไม่พ้น
ไม่พ้นเอาแล้วไม่หงฟ้ามหาราชกลางปีกก็เริ่มจะบินหนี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 เจ้าแม่ลำพูนไล่ตะคุบไล่ขยี้ไล่เบียดตีหงฟ้ามหาราชระเบิดเถิดเทิงแล้ว
ระเบิดเถิดเทิงมาระเบิดเถิดเทิงมาออกตั้งแต่ต้นทุนแต่ดูไปดูมาตอนนี้น่าจะดูตาน่าจะดูตาดูใจก็ดูยังไม่ขึ้นยังเล่นไม่ขึ้นยังปิดหนียังปิดหนีไม่ได้จะดูไปดูมาหงฟ้ามหาราชหงฟ้ามหาราชบอกว่าเริ่มปิดหนีเต็มเก๋ปิดหนีเต็มเก๋ว่าแล้วดูไปดูมาดูไปดูมาเจ้าแม่ลำพูนเจ้าแม่ลำพูนจะมีอะไรจะมีอะไรพลิกล็อกลงไปสนามได้หรือไม่ได้จะดูไปดูมาหงฟ้ามหาราชบอกว่ารอไม่ได้แล้วแบบนี้รอไม่ได้เจ้าแม่ลำพูนบอกว่าชวนตีไม่ไปทะเลาะไม่เลิกบอกว่าใส่คนละตุ๊กตุ๊กตุ๊กจะดูไปดูมาเจ้าแม่ลำพูนว่าเริ่มขยับขยับกระชากมาเริ่มขยับกระชากมาดูไปดูมาหงฟ้ามหาราชปิดโชคดีแล้วจ้า
จะปิดหนีได้ตลอดรอดฝั่งขนาดไหนเจ้าแม่ลำพูนในท้ายนั้นเปิดก้มหน้าก้มตาเปิดแต่ว่าหงฟ้าในท้ายบอกมาแต่สบายสบายเปิดไม่ได้คืนขาผมรู้สึกว่าจะเมื่อยแล้วก็ตั้งแล้วเอาไว้หงฟ้านั้นตั้งโขกแล้วแต่ว่าเจ้าแม่ลำพูนเจ้าแม่ลำพูนก็ตั้งเหมือนกันเห็นเขาตั้งเราก็ตั้งแล้วก็ปล่อยเรือไหลเข้าไปหัวเรือยังไม่เสมอกันหลับเรือหลับกันเล็กน้อยถึงปานกลางเจ้าแม่ลำพูนจ๋าลำพูนจ๋าจะตามทันหรือไม่ปล่อยให้หงฟ้ามหาราชหนีเข้าเส้นชัย กรรมการผู้ทรงเกียรติให้เกียรติหยิบปากกาด้ามละ 1.5 ล้านไอ้ไม่อาจารย์เป็นจดด้ามละ 1.5 ล้านนะครับกดลงไปที่ลงน้ำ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 เงิน หงฟ้ามหาราชเป็นฝ่ายชนะครับพี่น้องเครื่องเสียงครับ ขอเช็คไมค์ที่หมวด